วิธีหาโทรศัพท์หาย ไม่ว่าจะหายที่บ้านนะครับ หรือว่าหายข้างนอก เราใช้อีเมลหาโทรศัพท์ได้นะครับ วิธีนั้นนะครับให้เราใช้มือถืออีกเครื่อง หรือจะยืมเพื่อนมาก็ได้นะครับ มากดเข้า Google Chrome เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดจุด 3 จุด จากนั้นเปิดแท็บไม่ระบุตัวตน เพื่อป้องกัน Google ไปผูกกับมือถือเพื่อนนะครับ ต่อมาให้พิมพ์ช่องค้นหาว่า Find My Device ถ้าขึ้นแล้วนะครับ ให้กดเข้าได้เลยครับ เข้าได้แล้วนะครับ ให้เรามาหา Find Your Phone ตรงนี้เป็นของ Google นะครับ ให้กดเข้าได้เลยครับ เข้าแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับจะอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เรานำอีเมลของโทรศัพท์เครื่องที่หายนะครับ มาป้อนในช่องนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเครื่องที่หายนะครับมีหลายอีเมล ให้เราป้อน 1 อีเมลนะครับ เป็นอีเมลที่เราจำรหัสได้นะครับ ป้อนเสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยครับ หน้าต่อไปตรงนี้จะเป็นอีเมลที่เราป้อนไปนะครับ ให้เรามาป้อนรหัสผ่านอีเมลเข้าไปในช่องนี้ให้ถูกต้องได้เลยครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วให้เรากดถัดไปได้เลย หน้าต่อไปให้หานะครับโทรศัพท์เครื่องที่หายนะครับว่าเป็นรุ่นไหน ถ้าเจอรุ่นโทรศัพท์แล้วนะครับ ให้เรากดเข้าได้เลยครับ เข้ามาแล้วมันจะบอกให้เราเลยนะครับว่ามือถือโทรศัพท์เครื่องที่หายนั้นอยู่ตรงไหน จะมีแผนที่นะครับ จะมีแมปบอกให้เราแบบนี้เลยครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ จะมีข้อมูลบอกให้เรานะครับว่าตอนนี้โทรศัพท์เครื่องนั้นเชื่อมต่อกับเน็ตเป็น Wi-Fi หรือว่าเป็นเน็ตมือถืออยู่ รวมถึงนะครับบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จากตรงนี้นะครับ แบตใกล้หมดหรือยังนะครับ เราสามารถเช็คจากตรงนี้ได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับข้างล่างจะมีอีก 2 ข้อสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้เราตามหามือถือได้นะครับ 1 คือการส่งเสียงให้มือถือที่หายนั้นดังขึ้นมานะครับ เพื่อนๆนะครับอาจจะดูจากแมปว่าโทรศัพท์ของเราตอนนี้อยู่ที่ไหน และเรานะครับก็เดินไปใกล้ๆ ในจุดที่มือถืออยู่ จากนั้นนะครับก็เปิดเสียงให้เสียงมันดังแจ้งเตือนได้นะครับ นี่นะครับจากตัวอย่างมือถือเครื่องนี้นะครับ ถึงแม้จะดับหน้าจอ พักหน้าจอไว้แบบนี้นะครับ ก็ส่งเสียงแจ้งเตือนให้เรารู้แบบนี้เลยครับ ถ้ามือถือของเราตกอยู่ ตรงนี้เราก็จะมีโอกาสสูงที่จะได้ยินเสียงมือถือนะครับ หรือว่าถ้ามือถือคนอื่นเก็บไปแล้ว เราก็จะรู้นะครับว่าใครเป็นคนเก็บเพื่อนๆนะครับ สามารถเลือกใช้วิธีนี้ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ 2 เบนแนะนำให้เราเลือกหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 2 นี้จะช่วยเราได้อยู่ 2 อย่าง ตรงนี้นะครับให้กดปุ่มสีน้ำเงินก่อน อย่างที่1นะครับตั้งรหัสผ่าน ถ้ามือถือที่หายนั้น เราไม่ได้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอนะครับ เราสามารถตั้งจากมือถือตรงนี้ได้เลยครับ ก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับเผื่อคนอื่นเก็บมือถือของเราไป จะทำให้เขานะครับเข้าใช้งานมือถือของเราไม่ได้นะครับ ข้างบนนะครับก็ตั้งรหัสผ่านเข้าไปนะครับ จะตั้งเป็นตัวภาษาอังกฤษตั้งเป็นตัวเลข หรือว่าใส่สัญลักษณ์เข้าไปก็ได้นะครับ ส่วนในช่องที่2นะครับ confirm password ก็ป้อนรหัสให้เหมือนกับช่องที่ 1 ป้อนให้ตรงกันทั้ง2ช่อง เสร็จแล้วกดปุ่มสีน้ำเงินได้เลยครับ โอเคครับ ต่อมานะครับมาถึงอย่างที่2นะครับ อย่างที่ 2 จะเป็นการ add contact ตรงนี้จะช่วยให้คนที่เก็บมือถือของเรานะครับ ติดต่อหาเราโดยตรงได้เลยทันทีนะครับ โดยส่วนนี้นะครับในช่องที่ 1 ให้เราพิมพ์ข้อความถึงคนที่เก็บโทรศัพท์ของเราได้นะครับ เพื่อนๆนะครับอยากพิมพ์อะไรนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ เหมือนตัวอย่างนะครับเบนพิมพ์โทรศัพท์ผมหาย หากเจอรบกวนติดต่อกลับ เสร็จแล้วนะครับในช่องที่ 2 จะมีให้เราป้อนเบอร์โทรศัพท์ที่เขาจะติดต่อเราได้นะครับ ตรงนี้นะครับแนะนำให้ป้อนเป็นเบอร์โทรเพื่อนนะครับ หรือว่าเบอร์โทรของมือถือที่เราทำอยู่ตอนนี้ เวลาที่เขาติดต่อมานะครับ เราจะได้รับสายได้นะครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มสีน้ำเงินได้เลย โอเคครับ ถ้าทำเสร็จแล้ว เวลาที่มีคนนะครับเก็บมือถือของเราได้นะครับเขาเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ เขาจะเห็นข้อความที่เราพิมพ์ไปเลยนะครับว่าโทรศัพท์ผมหาย หากเจอรบกวนติดต่อกลับ และมันจะมีปุ่มนะครับโทรหาเบอร์โทรศัพท์ที่เราป้อนไปโดยตรง เวลาที่เขานะครับกดปุ่มแบบนี้ เขาก็จะโทรหาเราตามเบอร์โทรที่เราแปะไว้แบบนี้เลยครับ ถ้าเขาโทรมาแล้วนะครับ เราก็รับสายและนัดรับมือถือกันได้เลยครับ อีกทั้งนะครับข้อที่ 2 เมื่อกี้เรายังเพิ่มความปลอดภัยให้กับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ เวลาที่มือถือไม่ได้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอ เราสามารถใช้มือถือเพื่อนในการตั้งรหัสล็อกหน้าจอแบบนี้นะครับทำให้คนที่เก็บมือถือของเรานะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานมือถือเราได้แบบนี้เลยครับ ตรงนี้ก็ป้องกันได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ต่อมานะครับสุดท้ายถ้าใช้หลายวิธีแล้วนะครับ ไม่สามารถค้นหาโทรศัพท์ของเราได้นะครับ เราอยากจะรีเซ็ตโทรศัพท์ของเราที่หาย ให้เป็นโทรศัพท์เครื่องเปล่าที่ไม่มีข้อมูลของเราอยู่ ตรงนี้นะครับเบนไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราได้มือถือคืน ข้อมูลที่สำคัญในมือถือของเราจะหายได้นะครับ แต่ก็จะมีกรณีที่สามารถทำได้นะครับ อย่างเช่น เรามีข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับ มีรูปภาพหรือว่าวิดีโอที่ไม่ต้องการให้คนอื่นเห็น อยากจะลบจริงๆนะครับ ก็สามารถสั่ง format เครื่องที่หาย ให้เป็นค่าเริ่มต้น เป็นเครื่องที่ไม่มีข้อมูลได้จากตรงนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเราจะใช้อีเมลในการค้นหาโทรศัพท์ที่หายนะครับ ก็สามารถทำตามแบบนี้ได้เลยครับ ส่วนถ้ามือถือที่หายไปนั้น คนที่เก็บได้นะครับเขาปิดเครื่อง หรือว่าปิดเน็ต เราจะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ มันจะค้นหาอุปกรณ์ไม่เจอแบบนี้เลยครับ สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือ ลองกด refresh กดปุ่มนี้เป็นบางช่วงนะครับ เผื่อว่าเขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา มือถือที่เราทำนี้นะครับ จะได้จับสัญญาณ และค้นหามือถือที่เราหายไปได้นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับเบนก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับอย่าชะล่าใจนะครับ ถ้าสะดวกเบนก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปแจ้งความได้เลยครับ โดยการเตรียมตัวไปแจ้งความนั้นเบนแนะนำนะครับให้เรานำเลข IMEI 15 หลักไปแจ้งความด้วยนะครับ ตัวเลข 15 หลักนี้จะอยู่ที่ใบเสร็จ หรือว่าอยู่ที่ในกล่องโทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อนๆนะครับจะนำไปทั้งกล่อง หรือว่าจะถ่ายรูปหมายเลข IMEI ไปก็ได้นะครับ ถ้ามี2ซิมนะครับส่วนมากจะมี 2 หมายเลขเหมือนตัวอย่างตามหน้าจอนี้นะครับ หมายเลขตรงนี้ตำรวจนะครับเขาจะใช้ในการออกหนังสือ เพื่อส่งคำร้องไปที่ศูนย์เครือข่ายโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับเครือข่ายเขาจะช่วยตรวจจับมือถือที่หายให้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าคนเอามือถือของเราไป แล้วเขานะครับนำซิมอื่นมาใส่ในมือถือเรา ระบบของ IMEI นะครับก็จะตรวจจับและส่งสัญญาณนะครับไปที่เครือข่ายมือถือนะครับ เครือข่ายมือถือนะครับเขาก็จะส่งข้อมูลนะครับไปให้ตำรวจ ตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมานะครับที่จะทำให้เราได้โทรศัพท์คืนได้นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็ถ้าสะดวกไปแจ้งความได้นะครับ เพราะว่าในมือถือมีทั้งมูลค่านะครับ และมีข้อมูลที่สำคัญของเราอยู่ในนั้น ส่วนคนเก็บมือถือแล้วไม่ส่งคืนเจ้าของนะครับ ตรงนี้มีโอกาสโดนคดีได้นะครับ ถ้าเก็บได้นะครับ เราควรส่งให้สถานีตำรวจ หรือว่าจะเอาไปไว้นะครับให้กับประชาสัมพันธ์ใกล้กับมือถือที่เราเก็บได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง benztech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ